วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกัน ในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆ แต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
ปริศนาดาวทรงกลมแห่งเอกภพ เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เราจะพบว่าดาวส่วนใหญ่ล้วนมีรูปร่างเป็นทรงกลม รูปร่างที่ดูเรียบง่ายนี้ แท้จริงซ่อนกฎของธรรมชาติอันทรงพลังเอาไว้ แรงโน้มถ่วง คือผู้ปั้นรูปทรงของดวงดาวนับล้านในจักรวาล มันดึงทุกอนุภาคเข้าหาจุดศูนย์กลางจากทุกทิศทุกทางอย่างสมมาตร และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรูปแบบที่เสถียรที่สุดในเอกภพ ทรงกลม แรงโน้มถ่วงเป็นแรงพื้นฐานที่คอยกำหนดรูปแบบของสสาร เมื่อวัตถุมีมวลมากพอ แรงนี้จะเริ่มมีอิทธิพลเหนือทุกสิ่ง มันทำให้ทุกจุดบนพื้นผิวถูกดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางในระยะเท่าๆกัน จึงก่อเกิดเป็นทรงกลมโดยธรรมชาติ ในช่วงแรกของการก่อตัว วัตถุในอวกาศมักเกิดจากการรวมตัวกันของฝุ่นและหิน เศษสสารจำนวนมากจะเริ่มรวมกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งก้อนมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนสามารถปรับรูปร่างให้ดาวกลมขึ้นเรื่อยๆ แม้ก้อนสสารจะมีรูปร่างขรุขระแค่ไหนในตอนเริ่มต้น แรงโน้มถ่วงจะทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน มันจะกดทับเหลี่ยมมุมและสันแหลมทั้งหมดให้แบนลง จนเหลือเพียงรูปทรงสมดุลที่สุดเท่านั้น ดวงดาวทุกดวงต้องผ่านการหลอมรวมภายในจากแรงกดอันมหาศาล ความร้อนภายในช่วยทำให้สสารเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้แรงโน้มถ่วงปั้นดาวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลลัพธ์คือดาวฤกษ์ส่วนใหญ่กลมเกือบสมบูรณ์แบบ ดาวเคราะห์เองก็ไม่ต่างจากดาวฤกษ์ แม้จะไม่ร้อนแรงเท่า แต่ก็มีมวลมากพอ แรงโน้มถ่วงยังคงทำให้รูปร่างของมันกลมอยู่เสมอ และยิ่งมวลมาก ความกลมก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น อย่างไรก็ตาม ดาวทุกดวงไม่ได้กลมเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปัจจัยอื่นๆก็เข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งในนั้นคือการหมุนรอบตัวเอง ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปร่างของดาวได้เล็กน้อย แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางที่เกิดจากการหมุน จะผลักส่วนศูนย์สูตรให้โป่งออก และดึงส่วนขั้วให้แบนลงเล็กน้อย จึงเกิดเป็นทรงกลมแบน โลกของเราก็มีลักษณะเช่นนี้ มันอ้วนเล็กน้อยตรงเส้นศูนย์สูตร และแบนลงตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ แม้ดวงตาเปล่าจะมองไม่เห็น แต่ข้อมูลวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ยิ่งแสดงให้เห็นชัดกว่าโลก เพราะพวกมันหมุนเร็วมาก แรงเหวี่ยงจึงทำให้ส่วนศูนย์สูตรโป่งออกอย่างสังเกตได้ จนรูปร่างของมันบิดเบี้ยวจากทรงกลมพอสมควร ดาวเคราะห์แคระก็ผ่านกระบวนการนี้เช่นกัน แต่เพราะมวลไม่มากพอ แรงโน้มถ่วงจึงไม่แรงพอให้กลมสนิทได้ หลายดวงจึงยังคงรูปร่างผิดปกติอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น ดาวพลูโตหรือซีรีส ที่แม้จะมีความพยายามจะกลม แต่พื้นผิวยังคงเต็มไปด้วยหลุมบ่อและสันเขา เพราะแรงโน้มถ่วงไม่สามารถดึงให้เรียบหมดได้ แม้แต่ดวงจันทร์ของโลกเองก็มีความกลมไม่สมบูรณ์ พื้นผิวด้านไกลมีความหนาแน่นต่างจากด้านที่หันเข้าหาโลก สิ่งนี้ทำให้โครงสร้างภายในไม่สมมาตร และส่งผลเล็กน้อยต่อรูปร่างโดยรวม จุดเด่นของทรงกลมคือความเสถียรในเชิงพลังงาน มันเป็นรูปทรงที่ต้องใช้พลังงานน้อยที่สุดในการคงสภาพ แรงดึงดูดกระจายตัวได้สม่ำเสมอทั่วทุกจุดบนผิว จึงเป็นรูปทรงที่ธรรมชาติเลือกโดยอัตโนมัติ สสารภายในดาวฤกษ์อยู่ในสภาพพลาสมา สามารถไหลเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา ยิ่งทำให้แรงโน้มถ่วงปั้นรูปทรงได้ง่ายขึ้น จึงทำให้ดาวฤกษ์มีรูปทรงเกือบกลมสมบูรณ์แบบที่สุดในจักรวาล ดวงอาทิตย์ของเราก็เป็นเช่นนั้น แม้จะหมุนรอบตัวเอง แต่ความร้อนและมวลมหาศาลทำให้ยังคงกลมมาก แม้จะโป่งเล็กน้อยที่เส้นศูนย์สูตร ไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์เท่านั้นที่เป็นทรงกลม แม้แต่หลุมดำเองก็ถูกคาดการณ์ว่ามีลักษณะคล้ายทรงกลมเช่นกัน ขอบฟ้าเหตุการณ์ของมันถูกดึงเข้าหาศูนย์กลางอย่างสมบูรณ์ สร้างรูปทรงที่สมมาตรในระดับสุดขีด ดาวเคราะห์น้อยบางดวงอาจยังไม่กลม เพราะพวกมันมีมวลน้อยเกินไป แรงโน้มถ่วงไม่เพียงพอที่จะบดขยี้เหลี่ยมมุมต่างๆ จึงยังคงรูปร่างประหลาดอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น ดาวเคราะห์น้อยอิโตคาวะ ซึ่งมีรูปร่างคล้ายถั่วลิสง รูปร่างแบบนี้เกิดจากการรวมตัวกันของก้อนหินหลายชิ้น ที่แรงโน้มถ่วงอ่อนเกินกว่าจะหลอมรวมเป็นทรงกลมได้ เมื่อวัตถุมีขนาดหรือมวลถึงระดับหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าสมดุลไฮโดรสแตติกจะเกิดขึ้น เป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงและแรงดันภายในสมดุลกันอย่างลงตัว และวัตถุจะถูกปั้นให้เป็นทรงกลมทันที ด้วยหลักการนี้เอง นักดาราศาสตร์จึงใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์หนึ่งในการจำแนกวัตถุ วัตถุที่มีความกลมมากมักถูกจัดเป็นดาวเคราะห์หรือดาวเคราะห์แคระ เพราะผ่านเงื่อนไขการดึงดูดตัวเองจนมีรูปร่างเสถียร แม้จะมองด้วยตาเปล่า เราก็มักเห็นดวงดาวเป็นทรงกลม ทั้งที่จริงมันมีรายละเอียดซับซ้อนมาก ความเป็นปวนของก๊าซ ลมสุริยะ หรือการหมุน ล้วนส่งผลต่อรูปร่างเล็กๆของมันทั้งสิ้น ในเอกภพ ไม่มีใครตั้งใจให้ดวงดาวเป็นทรงกลม ไม่มีผู้ปั้น ไม่มีผู้กำกับ ทุกอย่างเกิดจากกฎธรรมชาติที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง และแรงโน้มถ่วงคือศิลปินที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ความกลมของดวงดาวจึงสะท้อนความเรียบง่ายอันลึกซึ้ง เป็นบทพิสูจน์ว่าธรรมชาติชอบความสมมาตร และแรงพื้นฐานเพียงแรงเดียวก็สร้างความงดงามได้เหลือเชื่อ แม้แต่ในระดับจักรวาลอันกว้างใหญ่ เมื่อเราเห็นดวงดาวกลมๆบนท้องฟ้า เรากำลังเห็นผลลัพธ์ของการทำงานนานนับพันล้านปี เป็นการต่อสู้ระหว่างแรงโน้มถ่วง ความร้อนและการหมุน จนสร้างรูปทรงอันสง่างามในที่สุด รูปทรงกลมของดวงดาวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลสรุปของกฎฟิสิกส์ที่ทำงานอย่างมีเหตุผล มันบอกเราว่าจักรวาลไม่ได้วุ่นวายอย่างไร้ระเบียบ แต่เปี่ยมไปด้วยแบบแผนที่งดงามกว่าที่คิด ดวงดาวทรงกลมคือหนึ่งในปริศนาที่ธรรมชาติไขให้เราเห็นอย่างชัดเจน ทั้งเอกภพล้วนถูกกำหนดโดยแรงที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังยิ่ง แรงโน้มถ่วงคือผู้สร้าง ผู้ปั้น และผู้จัดรูปทรงให้จักรวาล และทุกครั้งที่เรามองดวงดาว เรากำลังเห็นลายเซ็นของมัน ลายเซ็นที่ทำให้จักรวาลทั้งปวงกลมกลืน งดงาม และเสถียรดังที่เป็นอยู่
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้